สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาไล่มองอีกพี่น้อง
มาไล่มองตอนรอบแลงพี่น้อง รอบเช้าก็มาเลย กับเจพอลล่า เพิ่นก็ได้สองโต ไปผู้เดียวก็ได้สาม เป็นห้าพี่น้อง ลุ้นตอนแลงมากับเมีย บัดนี้สิได้อยู่บ่ หมานอยู่บ่มากับเมีย
หมานกว่าเนาะ
ย่านบ่หมานนี่
บ่หมานแต่ว่า เป็นหยังสิบ่หมานนะ
มากับไผก็หมานคือเก่า คนดวงดีได้ก็ดวงดีนะพี่น้อง หมานสิได้ก็หมานคือเก่าแหละ คนไล่มองก็หลายเด้อ
นี่พี่น้อง เฮือเขาเจ้า
พอได้ปลาปากบ่ คนหลายหลาย
โอ้ พี่น้อง เฮือหลายหลาย อยู่ใต้พุ้นพี่น้อง พี่น้องก็สิตกมอง บ่าวปรีชามันก็ตกมองพี่น้อง
จะไปแดดตรงนี้ เฮาก็ตกมองแล้วล่ะพี่น้อง ก็ยาวเติบ คนก็หลายหลายพี่น้อง คนไล่มอง เต็มอยู่ เป็นร้อยลำเฮือไล่มอง นี่ก็ปลาเฮาได้มื้อเช้าเนาะพี่น้อง ปลาห้าโตมื้อเช้านี่ นี่พี่น้อง ก็มาลุ้นตอนรอบแลงว่าเฮาสิได้จักโตเนาะ มาก็มากับเมีย ตอนเช้าเราไปกับเจพอลล่า ก็ได้สองโต ไปไล่ผู้เดียวก็ได้สามโต อันนี้มากับเมีย จักสิได้จักโต มากับเมีย อากาศก็ฮ้อนฮ้อน ปลาก็มีตัวงามๆ ตัวละโลปลาย 2 โล
สบายดีพี่น้อง เก็บมองนะพี่น้องวันนี้
มาลุ้นว่าสิได้หรือบ่ได้ แต่ก็เห็นมันโผล่ตีนอยู่พี่น้อง แต่สิอยู่หรือบ่อยู่ เห็นโผล่ดิ้งอย่างนี้อยู่ ปลาถืกอยู่ จะโทษเมียพี่น้อง เมียมานำ ปลาถืกอยู่ เห็นบ่
โทษหยังเนาะ ปลามันก็อยู่นำมองก็โทษมองพุ้นติ
โทษเมียเลย มาแต่เก่าปลาถืกได้ เมียมานำปลาถืกบ่ได้ โทษเมีย
โทษเมียก็ระวังตกน้ำหน่อยแหละ
ไปแล้วสิตกน้ำ
ลุ้นพี่น้องลุ้น
รู้สึกว่าปลาสิดึงอยู่พี่น้อง แต่มาลุ้นว่าสิตัวใหญ่สิตัวน้อย
แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
มันเจพลามันก็ไปหามาล่าเด้อมัน มาล่ามันก็บ่อยู่
อำมาลามาหับบ่
ไปเฮ็ดบุญอยู่บ้านเจสี บุญประปา
ลุ้นพี่น้องลุ้น เห็น แน่ได้แต่ตัวหนึ่งพี่น้อง
ปลาหมกหวานพี่น้อง
บ่ได้ตกเหือหรอกพี่น้องมื้อนี้นะ
มาคือเก่าพี่น้องมากับเมียมาคือเก่า ได้ไป
ได้ปลาบ่
ได้เกิบ
<laughs> เกือบไปนั่นนะ
เด็ก เกิบมาถือกันมอง
<laughs> เกือบคือจม
ปลามันถือเกิบ
<laughs> นึกว่าได้ปลาแหล่พี่น้องดำปื้อๆขึ้นมา
คือมีดึงอีกอยู่พี่น้อง มันซูนอยู่ในมือจังสิเป็นปลายังได้พี่น้อง
เป็นปลาแขนะแม่เนาะพี่น้อง ลุ้น
ดึงอยู่พี่น้องตึ๊ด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 
เหือหลายพี่น้องน้ำกระพอง
ปลาดึงอยู่
บ่าวปรีชาเพิ่นว่าบ่ให้อัน นั้น แม่น้องตีเตะตีงเพิ่นว่า บ่ให้ตีงไม่ได้เหือมันน้ำฟองเนาะ มันก็ตีงเลยเฮ้ยบ่แม่น ปลดไปไว้ปลดไปไว้
ปลาหมักบานพี่น้อง
ปลาหมักบานพี่น้องนึกว่าสิเป็นปลาเข
นี่เลย ตัวที่สามพี่น้อง
นี่พี่น้อง ปลาตัวที่สามพี่น้องหมานหมานพี่น้อง ตะกี้วันนางลุ้นว่าโอ้ยไผน้อสิได้ตกเหือมื้อนี้ <laughs> โตใหญ่พี่น้อง ตัวนี้นะ ตัวที่สามนะ โตใหญ่
โยก
อยากให้เป็นปลาแหล่เด้เนาะพี่น้อง
โอเค ปลาแหล่
ปลาแหล่ ปลาแข่ก็ได้ ปลาแหล่ก็ได้ ปลาอีหยังก็ดี
มาได้สามตัวเลยพี่น้อง มากับเมียกับมา มื้อนั้นก็มากับเมียก็ได้สาม มามื้อนี้ก็ได้สามเลย
ห้วย สิเอาห้าเอาเจ็ดพวกมื้อนี้
พี่น้อง ปลาเฮามื้อนี้ทั้งหมดได้แปดโต บางอย่างได้สามพี่น้อง รอบเช้าได้ห้า รอบแลงได้สาม เฮาก็สิไปไล่อีกรอบหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ไปขายปลาเลยเนาะ พ่อค้าเพิ่นก็มา โอ้ ถ่าซื้ออยู่พุ้น เจ้าเพิ่นเมือแล้วบ่จ๊ะ <laughs> พ่อค้าเพิ่นก็อยู่ลุ่มพุ้นเนาะพี่น้อง เฮาก็สิไล่มองลงไปแล้วก็ไปขายปลาเลย มาลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้หลายปานใดเนาะมื้อนี้ จุบค่าน้ำมูกน้ำมัน ค่าขนมขนมลูกหลานนี่บ่
เด้อพี่น้อง สิขายปลาเด้อพี่น้อง นี่นะ พ่อค้าก็ได้พี่น้อง ปลาเพิ่น เขาเจ้าเพิ่นซื้อมา
เออ
ปลาก็หลาย
ไล่ไป พูดปลาหมูกูเต็มที่
ไม่ได้ มาลุ้นกัน
พี่น้อง
อื่นจะเอา
มื้อนี้แหละ
เขาก่อนนี่
ฮอดอยู่บ่สอง
เขาสั่งบ่ฮอดเหรอเบิ่ง
ฮอดเด้อ 2 โล
ฮอด
ฮอด
บ่ข้าวปีไปเอาตอนนั้นมันหกโตเจ็ดโต โอ้ย จักแหละ โอ้ย ปี
เด้อพี่น้อง เบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง สิได้จักโล
2 โล 2
เฮือ เฮือ
เออ ระวัง ระวัง ตำแอว เอาเลย เบิ่ง เฮือสิตำแอว โอ้ย
เอาแต่เบิ่งกล้อง
เออ เดี๋ยวไปตำแอว ไปตำอยู่ข้าง
เจ้าละบาดสิ 2 โล บ่ได้บักบากปีน่ะ
6 โล 2 แหละ
แอวสูงเลยตาย
ตายห้วยแล้วโลแล้ว
ตำแอว หกโต โอ้ย โอ้ย ขี้เดียดเด้
ไปโลเก้า
จูดไฟถิ่มซะแม่งมองกูนี่ สั่วแท้ จับแม่เกต สิเข้าพาคน คนแห่งจะพาไปก่อนนี่ แห่งจะพาเมื่อ พาไปยามมองนี่
เพิ่นเอาจักโต
เรียใส่กูนี่ เฮ้ย
เพิ่นเอาแต่สี่โตพี่น้อง
เฮ้ย
ที่เหลือสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง
มองนี่ มองกูสิเข้าหัวพันน่ะ กูว่าสิแบกเข้ามาแต่ กูว่าสิ
พี่น้อง เขาก็ได้ขายปลาไปห้าโตเนาะ ก็ได้ 520 บาท แต่ก็ยังอยู่สามโตพี่น้อง เพิ่นโตน้อยเพิ่นเลยเพิ่นอันนั้นเพิ่นบ่เอา เขาก็จะเอาเมือตากซี้นแห้งไว้ให้เด็กน้อยกินไปโรงเรียนพี่น้อง เฮาก็สิไปไล่เลาะเบิ่งอีกร่องหนึ่งว่าสิหมานอีกหรือบ่ มื้อนี้ได้จักบาทมื้อนี้นะ
อุ้ย <laughs> 520 จ้าพี่น้อง
มาแป๊บเดียวก็เอาเงินไปเบิด บ่ให้จักบาทพี่น้อง ถือ
เอาไปใช้
เอาไปใช้ซะ
ก็ถือเมียนบ่ได้ก็
เอาให้แล้ว เอาให้ง่าย บัดขอก็ของ่ายๆ แน่
ขอไปหยังบัดนี้
เอา ขอไปหยัง ไปขอเลย
พี่น้อง ตกมองอีกรอบสองเด้อพี่น้อง
รอบที่สองพี่น้อง รอบแรกอะหมานไปแล้วพี่น้อง สามโต มากับเมียพี่น้อง รอบนี้ว่าสิหมานอยู่หรือบ่
หมานคือเก่าพี่น้อง
บอกว่าขายปลาเขาก็ได้พอได้ใช้พี่น้อง ได้เงิน 500 บาท พอได้ซื้อหมากพริกแกง
20 บาทก็ค่าน้ำมันบ่าวปรีชาพี่น้อง <laughs> พอบ่บ่าวปรีชา 20 บาทนะ
โอ้ย ค่าน้ำมันเฮือ ค่าน้ำมันคนอีก ค่าน้ำมันคนก็
นั่นแล้ว ค่าน้ำมันคนนั่นแล้ว พอบ่ 20 บาทนั่น
พออยู่แล้วค่าน้ำมันคน
มื้อเช้านี่ซื้อไว้คือบ่กิน ลืมบ่ เด้อพี่น้อง
รอบสุดท้ายท้ายสุด
กู้อีกร่องที่สอง ร่องสุดท้ายเลยพี่น้อง ค่ำเลย
ฟ้าก็ฮ้อง ฝนสิตก
ฝนก็สิตกพี่น้อง
ย่านพายุ ย่านลม ไม่รู้เหมือนกันว่าสิได้อยู่บ่เนาะพี่น้อง ร่องสุดท้าย ร่องแรกก็หมานอยู่เนาะ ได้ตั้งสามโต ร่องที่สุดท้ายแล้วนี่ร่องที่สอง สิหมานคือเก่าบ่ ว่าคือแต่ร่องแรก อยากเอาเมียมานำ คือแต่ร่องเดียวจ้า บรรยากาศก็นี่พี่น้อง ตะเว็นก็ใกล้ตกดินประมาณ 5 โมงแล้วไป 5 โมงปลาย
น้องตากับน้องตีก็อยู่เฮือนสองคนพี่น้อง เจ๊พลาเพิ่นก็ไปนาหอยปัง
ไปบ้านคึม
เป็นห่วงลูกแน่ พาวเมือค่ำเลย
ไปบ้านคึม ไปงานผ้าป่า บ้านคึม เดี๋ยวมาลา มารับ คู่หูเพิ่นมารับ
มาผู้เดียวนะ
มาผู้เดียว ขี่รถจักร
เออ อ้าว กำลังสิว่าเพิ่นขับรถใหญ่เป็นไร
เป็นแล้วบ่ขับ
บ่ ดูพี่น้อง เก็บใกล้สิแล้วเลยพี่น้อง
ร่องนี้ก็ว่างเปล่าพี่น้อง
คือบ่หมาน
บ่หมานเลย ร่องนี้ว่างเปล่า
ร่องสุดท้ายแฮงบ่หมานพี่น้อง ค่ำเลยพี่น้อง ตาเว็นก็แดงเลย ทางหลังก็เป็นแก้งเด้อพี่น้อง
นี่เป็นเกาะแก้งพี่น้อง
เป็นแก้งพี่น้องทางหลัง
หอย หากะแป้ง
นี่พี่น้อง อันนั้นก็สิเป็นอีหยังเพิ่น ของฝั่งไทยเพิ่นเด้อพี่น้อง คันซั้นก็สิขอ
ฝากบรรยากาศไว้นี่นะพี่น้อง แล้วก็สิได้
แม่นพี่น้อง เป็นห่วงลูกแน่พี่น้อง คือเสียงฟ้าหลังฮ้องบางยานี่ เสียงฟ้าแตกเนาะ ลูกก็อยู่สองคน ซั้นก็
ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยพี่น้อง ครอบครัวสุขสันต์
ครัวสุขสันต์หรรษา
ติดตามเป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้อง
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ
เด้อ ทั้ง FC ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว และก็ต่างประเทศเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดี